บทสาธยายธรรม เรื่องสฬายตนวิภังคสูตร ตอนที่สอง เมื่อความรู้แจ้งคือประตูสู่ความหลุดพ้น ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาศักดิ์ สฬายตนวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องสำรวจตนเองทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงกระบวนการเกิดทุกข์อันเนื่องมาจากการไม่รู้แจ้งในอายตนะทั้งหกแล้ว ในวาระนี้ พระบรมศาสดาจะทรงแสดงให้เห็นถึงหนทางปฏิบัติ ที่จะทำให้เราสามารถตัดซึ่งวงจรแห่งทุกข์นั้น และก้าวไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ในวันนี้อาตมาจะขอนำเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทสรุปอันเป็นที่สุดแห่งการปฏิบัตินี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เมื่อทรงแสดงฝ่ายเกิดแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงหนทางแห่งความดับทุกข์ ซึ่งก็คือกระบวนการที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง พระองค์ตรัสว่า เมื่อบุคคลรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในอายตนะทั้งภายในและภายนอก ในวิญญาณ สัมผัสและเวทนาแล้ว เขาย่อมไม่กำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านั้น เมื่อไม่กำหนัดยินดีแล้ว เขาย่อมไม่ลุ่มหลงและเล็งเห็นโทษของมัน เมื่อเป็นเช่นนั้น อุปทานขันธ์ห้าย่อมไม่พอกพูนขึ้น เขาย่อมละตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ได้ และความทุกข์ทางกายและทางใจทั้งปวง คือความกระวนกระวาย ความเดือดร้อนและความเร่าร้อน ก็จะถูกละได้เช่นกัน เขาย่อมเสวยแต่สุขทั้งทางกายและทางใจโดยแท้จริง และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อบุคคลปฏิบัติได้เช่นนี้แล้ว อริยมรรคมีองค์8ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์โดยอัตโนมัติ กล่าวคือ ความเห็นของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริเป็นสัมมาสังกัปปะ ไปจนถึงสมาธิของเขาก็ย่อมเป็นสัมมาสมาธิ เมื่ออริยมรรคบริบูรณ์แล้ว โพธิปักขิยธรรม 37 ประการทั้งหมด ตั้งแต่สติปัฏฐานสี่ไปจนถึงโพชฌงค์เจ็ดก็ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เช่นกัน จากนั้น พระองค์ได้ทรงจำแนกธรรมสี่ประเภทที่ผู้ปฏิบัติควรจะรู้แจ้ง 1. ธรรมที่ควรกำหนดรู้ คืออุปทานขันธ์ห้า 2. ธรรมที่ควรละ คืออวิชชาและภวตัณหา 3. ธรรมที่ควรเจริญ คือสมถะและวิปัสสนา 4. ธรรมที่ควรทำให้แจ้ง คือวิชชาและวิมุตติ เมื่อพระธรรมเทศนาจบลง ภิกษุทั้งหลายต่างก็ชื่นชมยินดีในพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค การรู้แจ้งในอายตนะนี้ก็เปรียบได้กับการท่องอินเทอร์เน็ต เมื่อเราเห็นโพสต์ที่ถูกใจ ก็เกิดความสุขและความอยากที่จะดูต่อไป แต่เมื่อเห็นโพสต์ที่ไม่ถูกใจ ก็เกิดความทุกข์และความขัดเคืองใจขึ้นมาทันที ผู้ที่ไม่มีสติปัญญาก็จะถูกอารมณ์เหล่านี้ครอบงำและไหลไปตามกระแสของโลกออนไลน์อย่างไม่สิ้นสุด แต่ผู้ที่มีสติปัญญาก็จะรู้เท่าทันว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อมูลที่ไหลผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ไม่เข้าไปยึดมั่นให้เป็นความสุขหรือความทุกข์ของตนเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการมอบเครื่องมือปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดให้แก่เราทุกคน นั่นคือการเฝ้าดูและรู้เท่าทันกระบวนการทำงานของอายตนะทั้งหกของเราเอง ขอให้เราจงฝึกมีสติอยู่เสมอ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ให้รู้เท่าทันกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบเข้าไปตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ การมีสติรู้เท่าทันอยู่ณจุดกระทบนี้เอง คือการตัดวงจรแห่งทุกข์ที่ต้นต่อ และเป็นหนทางสายตรงที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็น และความหลุดพ้นจากอำนาจของโลกได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้